ประเทศไทยดูไม่จืด เสื่อมทรามถึงจุดที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจะถูกประชาชนแจ้งจับข้อหากระทำการทุจริตเสียเอง หัวหมู่ทะลวงฟันลุยฟาดกับปปช.คือนายวีระสมความคิด เอ็น จี โอ ต้านโกงคนดัง อาสาลุกขึ้นมาตรวจสอบย้อนหลังคำตัดสินคดีเช้านาฬิกายืมเพื่อน ซึ่งปปช.สั่งยกฟ้องลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแบบค้านสายตาประชาชนทั้งประเทศ ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขียนสตอรี่ออกมาว่าในเมื่อเป็นการยืมเพื่อนซึ่งเสียชีวิตไปแล้วอีกต่างหาก ลุงป้อมจึงพ้นผิดคดีแสดงทรัพย์สินอันเป็นเท็จ คนมากมายไม่เชื่อถือคำตัดสินนี้ของปปช.ก็ได้แต่บ่นๆกันไป แต่ไม่ใช่นายวีระสมความคิด นายวีระลุยตรวจสอบอย่างจริงจัง ใช้พรบข้อมูลข่าวสาร บังคับให้ปปช.ต้องยอมเปิดเอกสารการสืบสวนสอบสวน แต่ไม่น่าเชื่อ ปปช.เหมือนวัวสันหลังหวะ กลัวคนจะมาเห็นความลับในสำนวน ตั้งท่าขัดขืน ไม่ยอมคายเอกสารท่าเดียว กล้าแม้กระทั่งเพิกเฉยต่อคำสั่งศาลปกครอง ศาลสั่งให้เปิด แต่ปปช.ไม่ยอมเปิด ใครจะทำไม จนถูกศาลสั่งปรับสำนักงานปปช.และคณะกรรมการปปช.รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท นี่เป็นเรื่องพิรุธผิดปกติอย่างที่สุด องค์กรปราบโกง กล้าขัดขืน งัดข้อกับศาลปกครอง มันต้องมีอะไรในกอไผ่เป็นแน่แท้ ทั้งที่หากปปช.ดำเนินการอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมจริงๆ จะต้องไปกลัวอะไร ต่อให้ร้อยวีระสมความคิดได้สำนวนไปก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อจนแต้มหนีไม่ออก ปปช.จึงส่งมอบสำนวนการสอบสวนให้นายวีระทุกชุด ตามที่ศาลปกครองสั่งมา แต่ปปช.ก็ไม่วายก่อพิรุธซ้ำซาก เมื่อเอกสารสำนวนพวกนั้น ปรากฏเส้นคำขีดทับข้อความส่วนใหญ่เอาไว้ซะอย่างนั้น เรียกว่ายอมคายสำนวน แต่ไม่ยอมให้รู้ข้อเท็จจริงอย่างละเอียด ใครได้สำนวนไปอ่าน ก็จับใจความสำคัญไม่ได้อยู่ดี เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ปปช.ทำไมกล้าตุกติก เหลี่ยมจัด กล้าขัดคำสั่งศาล สะท้อนเนื้อแท้ของปปช.ชุดนี้ว่าเน่าในจริงๆ แต่เรื่องอื้อฉาวไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ ยังมีคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ของนายอิทธิพลคุณปลื้ม สมัยเป็นนายกเมืองพัทยา ที่อนุมัติสร้างคอนโดอย่างไม่ถูกต้อง สุดท้าย นายอิทธิพลรอดคดีอย่างเท่ๆ เพราะปปช.ดองการไต่สวนไว้นานถึง สิบห้า ปี กว่าจะได้เลิกชี้มูลส่งศาล คดีก็ขาดอายุความพอดี ไหนยังมีคดีของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ที่วิ่งตีนพลิกให้คดีฟอกเงินไปสู่อ้อมกอดอบอุ่นของปปช.
แล้วมีเรื่องอื้อฉาวผุดขึ้นมาเมื่อเจ้าหน้าที่ป.ป.ช.สามคนถูกตำรวจดำเนินคดีข้อหาสมคบกับบิ๊กโจ๊กช่วยกันทำบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ ดึงเซียนพระเครื่องนามอังเมืองชนมาเป็นตัวละครให้สมอ้างว่าซื้อพระเครื่องจำนวนมากจากอดีตผู้ว่าคนหนึ่งแล้วมอบค่านายหน้าให้บิ๊กโจ๊กไปถึงสิบสามล้านบาท มีการวิเคราะห์ความเหมือนที่แตกต่างระหว่างคดีลุงป้อมกับคดีบิ๊กโจ๊กว่า ในเมื่อป.ป.ช.เองมาสุมหัวช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กตกแต่งบัญชีทรัพย์สินสร้างสตอรี่ให้เอง ก็เป็นไปได้เช่นกันว่าคราวคดีนาฬิกาลุงป้อมก็น่าจะเป็นป.ป.ช.นี่แหละที่ช่วยสร้างสตอรี่ให้เป็นการยืมเพื่อนสิ้นเรื่องสิ้นราวไป โดยเฉพาะการอ้างถึงเพื่อนที่ตายไปแล้วของลุงป้อมซึ่งไม่สามารถจะมาให้การใดๆได้อีก ก็คล้ายกับกรณีซื้อพระเครื่องของอังเมืองชนที่ล็อกเป้าไปที่อดีตผู้ว่าซึ่งอายุร่วมเก้าสิบปีวัยไม้ใกล้ฝั่ง ทั้งนี้ทันทีที่นายวีระสมความคิดได้รับสำนวนอันมีการขีดฆ่าปกปิดความจริง ก็ประกาศว่าจะต้องดำเนินคดีกับกรรมการป.ป.ช.อย่างแน่นอนเพราะถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว ซึ่งไม่ใช่กรรมการป.ป.ช.ทุกคนที่เป็นเป้าหมายดำเนินคดีของนายวีระ แต่เป็นเฉพาะคนที่เห็นชอบกับการขีดฆ่าข้อความทิ้ง และรวมไปถึงอดีตกรรมการป.ป.ช.ที่ร่วมรู้เห็นด้วย กรรมการป.ป.ช.คนหนึ่งที่จะรอดจากการถูกดำเนินคดีคือนายสุชาติตระกูลเกษมสุข เนื่องจากนายสุชาติลงมติให้เปิดสำนวนให้หมดไม่ต้องกัก และนายสุชาติตระกูลเกษมสุขนี่แหละที่บิ๊กโจ๊กกำลังวิ่งวุ่นล่ารายชื่อเพื่อถอดถอนให้พ้นจากกรรมการป.ป.ช.ทั้งที่นายสุชาติมีจุดยืนที่สวนทางกับคนอื่นๆจะเห็นว่าคนมีน้ำใจทั้งนอกและในป.ป.ช.ต่างไหลมารวมกันในยามฝนตกช่วงนี้